ฮ่าฮ่าฮ่า LasNoChes present สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่บาคุกัน Playthrough part ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับ ไปดูเอาเองนะครับผมในชื่อคลิปนะฮะ วันนี้เรามาเล่นบาคุกันที่มีชื่อว่า Delta Dragonoid ครับผม คือดาโก้ร่างสองนั่นเองนะครับ ลุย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 เราใช้บาคุกันธาตุไฟนะผม มาเซตเรียบร้อย เราใช้ธาตุไฟนะครับตานี้ เอาว่ะโอ้โหด่านก็ด่านธาตุไฟด้วยนะครับ ค่อนข้างค่อนข้างโหดเลยทีเดียวนะครับผมด่านนี้ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา เราขอเก็บของก่อนละกัน เราจะเอานี่ไงเดลต้าดากอนอย เราจะเอาเจ้าแกดิสันไปก่อนเลยครับผม ไปเก็บของก่อน สวยงาม โอ้ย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 โดนไหม้ไปแล้วเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกตกตกอ่ายังไม่ตกครับผม โอ้จริงๆผมว่าเราไม่ต้องเก็บอะไรเยอะดีกว่า หลักการเราอยู่ไหนวะเนี่ย เออไม่ต้องเก็บอะไรเยอะหรอกครับ มาเลย โนวาแกริสันพลังสามร้อยหกสิบครับผมไม่เยอะ แล้วก็โคตรน้อย <laughs> โคตรน้อยเลยอะบอกเลย มาแมสคอเลตกำเฟียงไม่ลงซะงั้นฉางลี่ เจอกันหน่อยฉางลี่ เกกาเซตเจอกันหน่อยฉางลี่ โอ้โหโดนชนด้วย โอ้โห โอ้โห ลดไปขนาดนี้มันไม่ลดให้หมดเลยวะ โคตรแรงครับผม ฟาคอนเนียแม่งชนซะ เอาแกลิซ่าเราพลังไม่ถึงร้อยอืม ฟาคอนเนียผม แต่เรายังมีไม้ตายอยู่ โรบอตเรียน แต่การ open ครับผม เออ บวกเราสองเท่านะครับ สวยงาม ขอบวกสักนิดหน่อยได้ไหม ไม่ต้องก็ได้ ไม่ต้องบวกครับผม เรามี item อยู่ เดี๋ยวค่อยใช้ item เอานะครับ มามามาธาตุไฟบวกเราด้วยแล้วผม มันก็ธาตุไฟเหมือนกัน เออ สวย พยายามถ้าถ้าเป็นไปได้จะพยายามไม่ใช้ item นะครับ เก็บไว้ใช้ตัวอื่นโอ้ยธาตุไฟ ดูดิธาตุไฟไม่มีเลย เออ มาเด้ มาเด้ โอ้ย พลังนำแล้วผม ธรรมดา ธรรมดา ค่อยๆครับผม เราจะพยายามไม่ใช้นะครับ ไม่ใช้ ไม่ใช้ ไอเทมไม่ใช้ อ่า มาเด้ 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 พลังเราเยอะกว่าเยอะครับผม มามา สวยงาม พลังเยอะกว่าเยอะครับ ไม่ต้องใช้เทมด้วย เอานี่ไปกินแล้วกันบังอาจมาชนเรา เอานี่ไปกิน นั่นแหละ อุ้มสอยนกล่วงดีครับผม สุดยอด สุดยอด ไอ้เกือบนึกว่าจะแพ้ ต่อไปใครวะ ต่อไปเจ้าเคลานะครับ เฟี้ยงไซเรนเลยหรือเปล่าเพื่อน อ่า เคลาเคลา มันจะเฟี้ยงตัวไหน เราจะเฟี้ยงไปชนมัน อ้าว โอ้โห พลังค่อนข้างเยอะ ได้ได้ได้ อย่างนี้ต้อง สวย Special Shot Available อย่างนี้ต้องชนครับผม ชนแก้ว ชนแก้ว ไป ไฟสไตล์ โอ้โห เลย โอ้โห what the fuck เลย แรงไปครับ
Harder next time.
น้ำตาจะไหลแรงไป เย็ดเคดูโอฮิราว่ะโถ่เอ้ย แม่งตัดหน้าเราไปแล้ว เสียดายครับผม เราเฟี้ยงเลย มาดูเขาต่อสู้หน่อยแล้วกัน เสียดายมาก เสียดายมาก เฟี้ยงเลย เฟี้ยงเลย ดูโอฮิรา อืม โคตรเอา ดักไออควาเลเซอร์แมน มาเด้ มาเด้ ดูดิครับ ใครจะชนะ โอ้ยบวกมันก็เยอะอยู่นะ บวกด้านน้ำนิดเดียวเอง เพิ่มไหม เรียบร้อย โอ้โห โดนเลย เลเซอร์แมน เรียบร้อยเลยครับผม เลเซอร์แมนสู้ไม่ได้นะครับ อืม ต่อไปเราจะเฟี้ยงเบาๆแล้ว ไม่เฟี้ยงแรงแล้วครับผม เฟี้ยงแรงแม่งเลยตลอด อืม จริงๆเมื่อกี้มันก็ไม่แรงหรอก แต่ว่ามันมีไฟสไตร์ไงมันเลยแรง อันชูรา ถ้าไม่มีใครเฟี้ยงใส่อันชูราเราจะเฟี้ยงเอง เขา เขานายเป็นตัวอื่นเถอะเพื่อน จะมาสู้อันชูราเลย อ้าว โห มาเร็วเคมเร็วจริงครับผม ตาเราตาเราต้องเฟี้ยงช้าๆ เออ คราวนี้ต้องชนให้ได้ นี่เราจะสู้กับฉางลี่อีกแล้วเหรอ ไป สวย นั่นแหละ มาดิ มาดิ เออ ไม่ต้อง ไม่ต้องเก็บของด้วยครับผม เดลต้าดาโกนอย ดาโก้ล่างสองครับผม เจอกับอันชูราหน่อยแล้วกัน มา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  อืม Fortress เออมาครับผม การ์ดใครก็ไม่รู้ อ๋อบวกเท่ากันครับธาตุไฟเหมือนกัน จากนั้นเราขอไม่ออมมือแล้วกันนะเพื่อน เอานี่ไปเลย Meteor Dragon ครับผมเป็นท่าของติดตัวเฉพาะดาโก้นะครับ มาพลังห่างกันสองเท่าอย่างนี้ Shooting Battle Level ทรี ธาตุไฟเหมือนกันอีกแล้ว แต่เราก็อยากสู้กับคนอื่นบ้างนะเนี่ยเจอแต่ฉางลี่ มาดิ เราจะไม่ประมาทนะครับเราจะกดให้เยอะที่สุด มาดิมาดิ นั่นแหละสวยงาม สบายสบายครับผม สบายสบาย พันเจ็ดแล้วโอ้โหห่างกันพันกว่าโคตรเอา เอานี่ไปกิน เออ Meteor Dragon นั่นแหละ โดนจังๆครับผม Fortress ล้มไปเลยทีเดียว สวยๆเดี๋ยวเราจะเจอคนอื่นบ้างนะครับเจอแต่นี่เหลือเกิน อยากสู้กับบาคุกันตัวอื่นบ้าง อืมต่อไปตาใครวะเนี่ย Masquerade ยังไง Masquerade มาว่ะมาว่ะ เอาลงไม่ได้อีกชีวิต เอ่อยังไงยังไง ธาตุไฟว่ะ อีกแล้วอ่ะเราจะไม่สู้กับมันอีกแล้วนะอย่าสู้ตัวอื่นบ้าง เอ้ยเสร็จเว้ย จะสู้กับใครเพื่อนเขา อ๋อ ลงเหมือนบังคับให้เราสู้แต่ฉางลี่ยังไง ไม่ไม่ไม่เราจะไม่สู้ฉางลี่แล้วเราจะสู้ตัวอื่นบ้างนะครับ นี่เลย ไปไปเราจะสู้ตัวอื่นได้บ้าง ไม่อยากสู้กับฉางลี่แล้วอะ เอากริฟฟอนกริฟฟอนไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปกติปกติ เออ นี่กริฟฟอนมา สู้กับเราเถอะเพื่อน สวยงามมันมันอยู่การไหนการเราใช่ไหมเออการเรานะครับ สู้อ้าว โอ้ การ์ดไอ้นั่นอีก การ์ดฉางลี่อีก เออ เอ้ยเซนตคีฟสองตัวสู้กันนะผมเซนตคีฟมืดกับไฟ เอ้ยมาเด้
Gate card open!
เอ้ยผมว่านึกจะสู้กับผม ธาตุไฟบวกเยอะเนี่ยเออ ให้ฉางลี่ชนะบ้างก็ได้นะครับ ก็อยากให้ฉางลี่ชนะ เออ โอ้โหแมคโครเลชนะอีกแล้วครับแมคโครเลจะชนะอีกทีไม่ได้แล้วนะเพื่อน เออ เออแมคโครเลชนะอีกแล้วนะฮะ อืม เอ้ยเราก็อยากสู้กับคนอื่นบ้าง เออ เออมาสู้กับเราเถอะเพื่อน มามามากิฟฟอน อ้าวสวย โอ้ยแต่มันก็ไม่ธรรมดาเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับผมมาใช้ ability ไปหมดแล้วนะฮะ Fortress อืม Nova Giffon อืมมามา Open เลย บวกสองร้อยเท่ากันเนี่ยผมท่าเดียวกัน เราจะเพิ่มทุกอย่างเท่าที่มี เพิ่มได้แค่เดียวด้วย ในขณะที่ฝั่งนู้นก็เพิ่มได้เหมือนกัน แต่ยังดีนะผมมันไม่มี ability ติดตัว เพิ่มได้แค่นี้แหละ เอ้ยสวยสวย โถ่เอ้ย ไอพวกนั้นไปอยู่ฝั่งนู้นหมดเลย ไม่ยอมแพ้ผมไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมแพ้ กดเลย power boost เพิ่มพลังคิดสุด เพิ่มพลังขั้นสุดชิบหายแล้วโดนอืม โอ้ยแย่ ไป สวยชนะจนได้เกือบแล้วครับผม เอานี่ไปกินไอ้หน้ายิ้มเออตบตบเออไอ้หน้ายิ้มไปเลย โอ้เกือบครับผม สรุปแล้วเราก็ <laughs> เหมือนเล่นหนึ่งต่อหนึ่งไงไม่รู้นะเนี่ยเราสู้แต่ฉางลี่คนเดียวเลยนะครับเราเก็บบาคุกันมันสามตัว โอ้โห อืม แย่แย่ เก็บบาคุกันมันสามตัวเลยครับผม นี่บาคุกันที่เราเก็บได้อาชูล่าสองแล้วก็ฟากเนียหนึ่งเดี๋ยวไปเจอแบบเออเขาเรียกอะไรนะ tag team นะครับผม tag team tag team ไปลุยเลย มาครับผมมารูปแบบ tag team กันบ้างนะครับ ก็ เรา เมื่อกี้เราเจอแต่ฉางลี่เราก็เอามาแบบเป็นคู่ tag กันเลยนะครับ ส่วนคู่ tag ฝั่งนู้นก็เป็นเอ่อตัวอะไรนะเหล่าคู่หูธาตุมืดครับผมฮิวดราแล้วก็วาราดิเตอร์นะครับแมสแมสโคเลตแล้วก็มาดุกนั่นเอง มาโอ้โหด่านนี้นี่เรากดสุ่มด่านนะเนี่ยเราไม่ได้จงใจจะด่านนี้นะครับ เป็นด่านที่ ง่ายนะผมไม่ต้องเก็บของอะไร ไม่มีของให้เก็บนั่นแหละ ไอ้เลย เอ้ย ไป โรบอตเรียนนะครับผม มา ฮิวด้าจะมาเจอเลยหรือเปล่าฮิวด้า เตรียมการ์ดก่อนนะครับผม เพิ่มพื้นที่เพิ่มพื้นที่ เยเคเอาว่ะดาร์กออนเลเซอร์แมน เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ ว่าใครคือหุ่นยนต์ที่แข็งแกร่งที่สุด เลเซอร์แมน มามามา เลเซอร์แมนปะทะโรบอตเรียน เออ Open Card Character อ่าบวกเราต้องสองร้อยนะครับ แต่ก็บวกมันเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอเคพลังเกือบเท่ากันว่ะ มันเพิ่มด้วยเหรอนี่ เราไม่เพิ่มดีกว่า เราสบายสบายครับ ไม่ต้องเพิ่ม Shooting Battle Level สอง กด อาร์ สอง ใส่ธาตุไฟ สวยงาม สวยงามผมว่าเราชนะได้ครับ เราไม่อยากเพิ่มอะไรตอนนี้ มา ธาตุไฟ ธาตุไฟเท่านั้น ธาตุไฟเท่านั้นธาตุไฟเท่านั้น ธาตุไฟอยู่ไหน สวย ธาตุไฟต้องธาตุไฟ ธาตุไฟธาตุไฟ สบายสบายครับผม แต่เราจะไม่ประมาทกดไปเรื่อย โอเค โอ้โห นี่เป็นไงบอกแล้วไม่ต้องเพิ่ม ability ก็ชนะได้ เอาไปกิน missile Robot Punch เออ เอาไปดิครับผม อืม มาดิครับ มาดิครับ เป็นไงล่ะครับผม ต่อไปตามเพื่อนเราบ้างให้เพื่อนเราได้สู้บ้างนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนจะอยากสู้หรือเปล่า มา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 เจอกันหน่อยเพื่อน อ่ะ วาง มาแล้วกากอยธาตุไฟ เคเคเค มาดิสู้กันสู้กับเพื่อนเราหน่อยแหมแม่งหนีเพื่อนเราอีก บังอาจหนีเพื่อนเรา งั้นจัดไปงั้นเราจะจัดการให้เพื่อน เดี๋ยวเราจะจัดการให้นะครับ วาราดิเตอร์เหรอ ไป ไปเลยดักกูน้อย อืมลดไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อืม มาเดลต้าดากอนอยครับผม วาราเดเตอร์ ไม่มีในการ์ตูนนะครับมีแต่ในเกม อ่าการ์ดมันด้วยว่ะเดี๋ยวบอกนะการ์ด character ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ character แต่ก็บวกมันเยอะอยู่นะ เราจะใช้ ability เฉพาะตัวดาโก้เลยนะครับเพราะว่าไหนๆก็ใช้ได้แค่ดาโก้ตัวเดียว มันบวกแค่สองร้อยแล้วบวกสี่เว้ย มาเด็กแค่นี้พอแล้วครับผม มาเจอกันหน่อย Teaming Battle Level สามเลยล่ะ จัดไปจัดไป มาดิแน่จริงเข้ามา อืมกดสบายสบายครับอันนี้ มาดิมาดิ ระดับพลังเราพันสองมันแปดร้อยแค่นี้ก็น่าจะรู้ผลแล้วเนี่ย คงตามเราไม่ทันหรอกเพื่อน ไปพันสี่แล้วสวยงามเอานี่ไปกินแล้วกันเอาไปนี่ไปกินเมเทโอดากอน เออ นี่ไงโดนไปเด สวยงามจริงๆ เอ้ยแล้วก็เป็นเราอีกแล้วนะที่ต่อสู้ทำไมเพื่อนไม่ต่อสู้บ้างเลยวะ แมทโคเลตมึงเฟี้ยงบองกันไปหาเพื่อนเราหน่อยเพื่อน แมทโคเลต เออ เฟี้ยงไปเจอกากอยหน่อย เออโหแล้วโตโหดด้วยกากอยจะไหวไหมวะเนี่ย อืมดูดูสิครับกากอยจะไหวไหม อืมมามามาดูโอฮิวราปะทะโนวากากอย อืมโคตรเฟี้ยวฮิวด้านี่ผมแม่งชอบสุดแล้ว แต่เสียดายนะผมมาแค่ภาคแรกภาคสองไม่ค่อยมีบทแล้ว นะ เอาว่ะการ์ดเพื่อนเราว่ะ ธาตุไฟบวกเยอะอยู่ ฮิวด้ายังมี ability เฉพาะตัวอยู่นะครับ มันใช้หรือเปล่าไม่ใช้ พลังจะกลายเป็นหกร้อย นี่ไง โอ้โหบวกสี่ แย่เลย ดูแล้วก็ไม่น่าไหว ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวเราจะแก้แค้นให้ นี่ไง Dark On Gazer Exidra โดนอีกครับกากอย อืม เดี๋ยวเราต้องแก้แค้นให้ บังอาจทำเพื่อนเรา ต่อไปใครเฟี้ยงวะเราเฟี้ยงนี่หว่า อืม ใช่เราเหรอ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เรา ไอฉางลี่ เออ เพื่อนเรา เพื่อนเรา เพื่อนเราอย่าแพ้นะเพื่อนมันจะแพ้ไม่ได้แล้วนะ ก็ยังไม่แพ้แหละ แต่ว่าไม่อยากให้แพ้แล้วอะโนวาไนท์พลังสามร้อยสี่สิบ ฝั่งมันน่าจะตัวตัวโหด ตัวโหดไม่น่ามีแล้วล่ะ เพียงไอ้การ์ดก่อน ตัวโหดมันก็ใช้ไปหมดแล้วนะ นี่ไงเชดเดอร์ ลำบากแล้ว ดูซิใครจะชนะนะครับ Dark on f e r i p e r ปะทะ Nova Knight มามามา เฟียริปเปอร์ อืม เอ้ยสู้กันหน่อย ธาตุไฟเยอะๆ เออธาตุไฟบวกร้อยเจ็ดสิบ แต่ฝั่งมันจะเพิ่มอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไรให้เพิ่มแล้ว มีแค่อันเดียว Power Battle เออมันต้องงี้ เอาไปกิน อันแหละ โอเค เราชนะครับผม เราเก็บไปสอง เพื่อนเก็บไปหนึ่ง สุดยอด โอเค โอเค วันนี้ก็มาเล่นบาคุกันธาตุไฟดราก้อนนอยไว้เท่านี้นะครับ อยากให้ผมเล่นตัวอะไร คอมเมนต์ได้เช่นเคยนะผม ใครที่เอ่อรอสรุปบาคุกันภาคต่อไปก็ฝากรอกันหน่อยนะครับ มาเรื่อยๆแน่นอน อย่าเพิ่งหายกันไปไหนนะครับผม เออชังดิ ชนะเว้ย ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe บ๊ายบาย จุ๊บๆ